โอ้โหคู่นี้สูสี เข้าเส้นครับครับ โอ้มือครับมือ อุ้ย ถอยออกจากวงครับ หันหน้าเข้าหากันครับ เฮ้ยไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วครับ
มีอาวุธสำรองด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ ไว้โชว์มือ โอเค ลองดูดิ อุ้ย บักสวย ยังยังยังครับมีดกับมีดครับ
อุ้ยสวยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้สมาธิเขาให้สมาธิเขา
ลุ้นกันลุ้น อุ้ย อุ้ย
น่ากลัวเนี่ยคู่นี้
คู่นี้น่ากลัวมากเลย
โอ้ย คู่
อืม
เป็นคู่
สวย
มุมมันเป็นมุม
อันนี้ฝั่งพี่คิมเป็นแม่ทัพนะครับ ลองดูนะครับสัญญาณเสียงแต่ละคนเป็นยังไงนะครับเราจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับ ลองดูนะครับว่าฝั่งนี้วางแผนอะไรกันยังไงนะครับใครเป็นแม่ทัพครับ รอแม่ทัพเป็นพี่ตีนะครับ มีแผนอะไรบ้างครับ
ไม่บอกครับ ความลับทางการทหาร
ไม่บอกไม่เป็นไรนะครับ เอ๊ะทั้งสองฝ่ายกำลังจะ วาง ตำตำแหน่งกันนะครับว่าจะยืนตรงไหนอะไรยังไงนะครับวันนี้เป็นเรื่องของมีดไปก่อนนะครับเพราะว่า เล่นดาบเนี่ยผมมองว่ามันยังอันตรายอยู่เพราะว่ามันเป็นโคลนและลื่นนะครับแล้วก็มี ทีมที่เป็นมือใหม่หลายคนนะครับการจะใช้อาวุธอันตราย อ่าส่งถุง นะครับโอเคนะครับ
ยัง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  นะพร้อมนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบบุก ดูที่เขาไปยังไง
โอ้ย โดนผ้าออกครับโดนผ้าออกครับแม่ทัพ อ้าวแม่ทัพฝั่งเขาโดนอีกทีเดียวตายนะ ฝั่งนี้ดูเดือดมากครับฝั่งนี้ลุยบุกบุกกันโหดเลย เข้าครับ เอาแล้วโดนโดนโดนบี้เข้าไปแล้วครับ
ไปเป็นคู่ ไปเป็นคู่
โดนบีบแล้วนะครับ อุ้ย อุ้ย โอ้ยทางนั้นนัวเลยครับ นัวอู้ยโดนแล้วยกมือโดนตายแล้วยกมือ ตายแล้วยกมือ ไอปอนออกมาไอปอนโดนแล้วปอนออกมาปอนออกมา ยกมือเดินออกมา มันหลอกไม่ได้เพราะคลิปมันเห็นอยู่นะครับ ฝั่งนู้นชนะนะครับรอบนี้ฝั่งนู้นชนะ โอเค ทะลุครับทะลุเรียบร้อยทะลุเรียบร้อยโดนครับพี่หวานออกไป โดน โดน ชูมือครับชูมือออกไป อ่าชูมือเดินออกไปเลยครับชูมือแล้วเดินออกไปเลยครับเดินออกไปเดินออกไป เฮ้ยเหลือน้อยครับไม่น่าเชื่อเลยครับ
วรยุทธ์รักษาเมือง
เอาแล้วไปเลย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 เขาน้อยกว่าเยอะเขาน้อยกว่าเยอะ เอาแล้วครับ โดนบทแล้วโดนบทแล้ว โอ้ยคอยแด้ไป อ้าวไม่ทับทีเดียวตายคิดยังไง เฮ้ย ไปกูให้แม่ทัพดิ ตายปอน แม่ทัพก็ตายแล้วครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจับมือครับจับมือครับ อ่าขอโทษกันยกมือไหว้ขอโทษกันครับ อ่าหน้าเท่าไรหลังเท่าไรนะครับวางตำแหน่ง ยุทธศาสตราสัพยุทธ
หัวใจร่ำมันร้องว่าเหนื่อย เหลือลอย เจ้านาย ถอยสามเก้าถอยมาก่อนสามเก้า ถอยมาก่อนสามเก้าไม่ต้องรีบเลย
โอ้หลุดครับหลุดของจริงครับ โอ้ยหลุด โอ้แม่ทัพไปได้ตัวหนึ่ง ไปว่ะไปสุดแม่ทัพก็โดนตายแล้วโอ้ยไม่น่าเบรกเลย โอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้ยอย่างรอ โอ้
แม่ทัพโดนลวง
นี้ ฝั่งเมื่อกี้นะครับทางแม่ทัพฝั่งนี้นะครับพี่คิงนะครับโดนฝั่งฝั่งเขาใช้ม้าเร็วครับสองคนนะครับเข้ามาให้เร็ว
รู้ไปแล้วว่าต้องมาสอง
มาเร็วแล้วเขาซ้อนซ้อนเข้ามาเลยนะครับเพราะเขารู้แล้วว่าปีกหลุดนะครับพอรู้ว่าปีกหลุดเขาทำเลยเขาทำซ้ำด้วย เป็นการขอโทษขอโพยนะครับแล้วก็ขอบคุณกันนะครับที่เจอกัน
เมืองดีมากเลยอ่ะ
โอเคครับเป็นเกมที่ดีครับเกมที่ดีครับ
พรุ่ง
พี่น้องกัน
นี้เนี่ยเห็นไหมถ้าถ้าถ้าเกิดว่ามันกำลังคนเท่ากันเราเหลือแม่ทัพอย่างเขาสี่ต่อสามอะไรเงี้ยถ้าเมื่อกี้ถ้าเราประกบประกบแม่ทัพ
โอ้ ออกมา
ลงมาช่วยข้างหลังด้วย
โอ้ โอ้ พี่หวานรอรอที่จะเข้าไปชิงธงนะครับแต่ฝั่งนี้เขาคุมไว้ ตอนนี้รู้สึกเหมือนฝั่งที่ถอดเสื้อจะเหลือเยอะครับ อ่าแขวนไว้เลยแขวนไว้แขวนไว้ โดนแล้วออกมาเลยลูกออกมาเร็วๆครับถ้าโดนแล้วออกมาเร็วๆครับ โอ้โหฝักอุ้ยอุ้ยแรกอุ้ยยำไอ้ตั้มออกมา ยกมือ โดนแล้วยกมือขึ้นโดนแล้วยกมือขึ้นตั้มออกมาเร็วๆออกมาเร็วๆ โอ้สุดยอดเลยครับ ชูมือชูมือเดินออกมาเร็วๆ ออกมาเร็วๆออกมาเร็วๆอย่าไปยืนเข้าไปดิ บรรลัยแล้วครับ เอ้าโอ้ โอ้ โอ้ จริงๆถ้าไม่มีคนนี้ไม่ถึงบ้านครับ เขาวิ่งมาวิ่งตามหลังจะถึงแล้วครับคนนี้โดดขวางเลยครับโอ้นี่นี่สุดๆจริง
วางแผนกับเขาแล้ว
ครับวางแผนที่จะแย่งมาใช่ไหมแล้วมันมีวิ่งตามใช่ไหม เขาเล่นเกมคุณ
ผมรู้แล้วเดี๋ยวผมเตรียมแก้อยู่
เขาเล่นเกมคุณเลย
ตอนผมกับพี่หวานเล่นแบบมีคนตายแต่เมื่อกี้ไม่มีใครตายเลยมันวิ่งมา
เอ้ย